เดี๋ยววันนี้เราจะไปลุยกันรอบดึกนะครับ session วันนี้เนี่ยเป็น session ที่สั้น <laughs> สั้นมากๆนะครับ มาเล่นอยู่ไม่ถึง 2 ชั่วโมงครับ ประมาณชั่วโมง 45 ครับ มีไม่กี่ hand ครับ มาเริ่ม hand แรกกันเลยครับผม hand แรกครับผมมี ace 3 diamond นะครับ อยู่ที่ middle position มีคน limp มาคนหนึ่งครับ ผม open ไปที่ 25 ครับ มี button แล้วก็ early position call มาโต๊ะนี้นะครับ เป็นโต๊ะที่แบบโต๊ะในฝันเลยคือทุกคนแบบเล่นกันมั่วมาก พอผมไปถึงเนี่ย มีคน bet 600 ด้วยแบบ bottom pair และอีกคนนึงแบบ bluff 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 แล้วไปติด top pair ตรง river อะไรอย่างงี้นะครับ hand เล่นกันรู้สุดๆนะครับ โต๊ะนี้แบบโต๊ะแบบ dream มาก โอเคครับ flop มาเป็น ace 3 8 2 หัวใจครับ เช็คมาถึงผม ผมตัดสินใจ bet ไปที่ 45 ครับ fold กลับไปถึง Early Position check raise มาที่100ผมไม่รู้ว่าเขามีอะไรเลยนะครับ ตรงนี้อาจจะแบบพวก 5-4 หรือว่าอาจจะมี ace pure ๆ หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้เรายังไม่ re-raise กลับไปนะครับ slow play ก็ call ไปครับ turn มาเป็น 3 ครับ ตอนนี้เรามี full house แล้ว แต่เป็น 3 หัวใจนะมันเป็นเข้า flush พอดี คราวนี้เขาเช็ค ผมก็คิดว่าเขาไม่น่าจะมี flush แล้ว เพราะว่าถ้ามี flush น่าจะ bet เพื่อ value ตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็เลยคิดว่าเออเขาอาจจะมี ace ก็เลยเดี๋ยวคิดว่าไป value bet ตรง river คราวนี้ก็เลยเช็คไปครับ river มาเป็น 3 มีครับ จริงๆไพ่ใบนี้นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ มันเหมือนจะเพิ่มความ strong ให้เรา แต่มันลดโอกาสที่เขาจะมีไพ่ที่จะ call เราได้นะครับ โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยเรามีทั้ง ace ทั้ง 3 ก็แทบจะไม่มีอะไรที่เขา call ได้นะครับ ก็เขาเช็คมาผมเลย overbet ไปลุ้นว่าเผื่อเขาจะมี ace นะครับ 250 เขาก็โฟทิ้งไปครับ hand ต่อไปครับเราอยู่ที่ under the gun ครับ มี King กับ Queen Diamond แล้วก็มี button กับ Big Blind call มาครับ Big Blind ก็คือคนที่เล่นกับผมตาที่แล้วนะครับ flop มาเป็น 13 Jack Rainbow ครับ มี diamond ใบหนึ่งเรา flop open end นะครับ เช็คมาถึงผมผม bet ไปที่ 45 ครับ fold กลับไปที่ Big Blind call มาคนเดิมเหมือนเดิมเลยครับ turn มาเป็น 9 diamond ครับ คราวนี้เรามีทั้ง backdoor flush แล้วก็ตรงนี้เรามี nut ด้วยนะครับ ก็หวังว่าเขาจะมีอะไรสักอย่างครับ เขาเช็คมาครับ ผม bet ไปที่ 80 ครับเบาๆกะว่าเออ ให้เขา call มาต่อได้นะครับ เขา check raise กลับไปที่ 250 ครับ ก็เข้าทางเราตรงนี้เราจะไม่ slow play นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขามี 2 คู่หรือเซตมันจะมีไพ่หลาย ๆ ใบที่มันจะแย่แล้วเขาจะไม่ชอบตรง river นะครับ ตรงนี้ผมก็ re-raise กลับไป500 กว่าๆ commit stack ผมนะครับเขาก็ all in กลับมาครับ ก็คิดว่าเขาน่าจะมี King Queen แหละ แต่ก็หวังลึกๆว่าเขาอาจจะมี 2 คู่อะไรประมาณนี้ แต่ก็เป็นไปได้ยากนะครับ คราวนี้ก็หวังว่า River มันจะมาเป็น Diamond ครับ River มาเป็น 4 Spade ครับ เขาโชว์ King Queen Off Suit มานะครับ ก็แบ่งกันไปครับคนละครึ่ง
Oh, and you got a free roll too. Holy shit. Oh, wow. I feel like I dodged a bullet there.
ก็เรา free roll ตรง turn จริง ๆ ด้วยครับแม่เสียดายนิดนึงครับ diamond ไม่มาให้ไปกัน hand ต่อไปครับ hand นี้ครับมี Early Position คนเดิมนะครับ ที่อยู่ขวามือผมเมื่อกี้แหละ เขา limp มาผมมีคู่ queen อยู่ที่ Under the Gun นะครับ open ไปที่ 25 ครับ มี button คนนี้ loose สุดๆครับ Small blind แล้วก็ Early Position call มาครับ4คนไปที่ flop ครับผม flop มาเป็น Jack 9 3 2 Spade 9 กับ 3 เป็น Spade นะครับ เช็คมาถึง Early Position ครับ Early Position อยู่ดี donk ออกมาครับ 45 ตรงนี้ผมยังไม่ raise นะครับ ตัดสินใจที่จะ slow play คู่ Queen ก่อนนะครับ ผม call ไปครับ Button 4 แล้วก็มี small blind call มาครับ คราวนี้เป็น 3 คนไปที่ turn turn มาเป็น 7 หัวใจ small blind check อีก แล้วก็ early position ครับ คราวนี้ bet มาแน่นเลยครับ 175 ครับผม ผมก็ยัง slow play อยู่อีกครับ จริงๆ ตรงนี้เนี่ยมี 8 กับ 10 ที่เป็น straight แล้วแต่ยังไม่คิดว่าจะมีใครมี straight ตรงนี้ครับ ผมก็ call ไปครับ small blind call มาอีก คิดว่า small blind น่าจะมี flush และตรงนี้น่าจะมี flush draw river มาเป็น 7 spade นะครับ small blind check ครับผมเอ้าเฮ้ย ถ้าเช็คตรงนี้ผมไม่แน่ใจแล้วว่าเขามีอะไรอาจจะเป็นพวก queen 10 เพราะว่าจริงๆ ถ้า flush เข้าตรงนี้น่าจะ bet นะครับ เช็คมาแล้วก็early position check ครับ Early position ตรงนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะมีพวกอาจจะเป็น King Jack หรือว่า Ace Jack แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขามี Jack กับ 9 แบบ Top 2 อะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ cut fit นะครับ เรายังสามารถหา value ได้ ผมตัดสินใจที่จะ bet ไปที่ 215 ครับ แล้วก็ small blind 4 early position ก็ tank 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 แป๊บหนึ่งครับ ไม่นานเลย แล้วเขาก็ call มาครับ เราชนะมาครับ โอเคครับ คราวนี้เราเข้ามาดู hand session นี้กันครับ EP ครับ Open มาที่ 20 ครับ Button Call เราอยู่ที่ Big Blind ครับ มี 8 กับ 7 Club Call ไปด้วยครับ Flop มาเป็น Queen 10 6 2 Club ตรงนี้เรามี Flush Draw เราก็มี Gut Shot Straight Draw ด้วยนะครับ ผมเช็ค EP Bet มา 30 ครับ Middle Position Call ตรงนี้เนี่ย ผมคิดว่าบางคนเนี่ยอาจจะเลือก option ที่จะเป็น check raise นะครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าด้วย range ไพ่ของคนที่อยู่ early position อ่ะเขาน่าจะมี strong range มาก ๆ ที่เขาอาจจะไม่ fold ให้ check raise ของเรา ผมอาจจะโดนเขา three bet กลับมาด้วยก็ได้นะครับ hand ของเราเนี่ยมัน strong มากพอที่จะ call ไปตรงนี้เฉยๆนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะ call ไปครับ turn มาเป็น 7 diamond ครับ เรามีคู่มี gutshot แล้วก็มี flush draw นะครับ ตอนนี้เราเช็คครับ early position bet มาอีก 80 ครับ middle position 4 เหลือมาที่เราครับ ยังคิดว่าเป็นทางเลือกเดิมอยู่ แต่ตอนนี้เอาเราเพิ่มมาแล้วนะครับ เป็น 7 ก็ได้ตรง river ผมคิดว่า 8 ผมอาจจะ live ก็ได้ แล้วก็ 9 แล้วก็ flush draw นะครับ เอาเยอะ ตัดสินใจ call ไปครับ river มาเป็น jack club ครับ พอใบนี้มาเนี่ยเราปล่อยเช็คไม่ได้แล้วเราจะ check raise ก็ไม่ได้เพราะว่าเขาจะ check back บ่อยมากนะครับ ซึ่งผู้เล่นคนนี้เนี่ยเป็นผู้เล่นที่เล่นเป็นพอสมควรแต่ไม่ได้เล่นเก่งมาก คือเขารู้ว่าเขาควรจะทำอะไร แต่ไม่ใช่แบบไม่ใช่โปรนะครับ มาเล่นเพื่อความสนุกก็เราตัดสินใจที่จะ bet นะออกไปนะครับ 200 คราวนี้เขายังไม่ fold ครับเขา tank tank คิดคิดผมก็เฮ้ยโอเคละน่าจะกูดแล้วตรงนี้ภาวนาให้เขา call นะครับ แล้วในที่สุดเขาก็บอกว่าไอ้แจ็คที่มาเนี่ยทำให้ you อ่ะได้เงินตรงนี้นะ แล้วเขาก็ call มาครับ ผมก็โชว์ไพ่ไป คราวนี้เขาบอกว่าแจ็คทำให้ผมได้เงิน ผมก็เลยเฮ้ยไม่แน่ใจว่าเขามีอะไรแล้วตรงนี้อาจจะเป็นคู่แจ็คหรือเปล่า หรือว่าเป็น queen jack หรือว่าเป็น ace king อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน hand ต่อไปครับเรามี ace queen offsuit นะครับ อยู่ที่ under the gun เรา open ไปที่ 20 ครับ มี button call มาคนเดียวครับ flop มาเป็น 9 3 2 3 diamond เรามี ace diamond นะครับ ตรงนี้ก็ c bet อยู่แล้วครับ เรา bet ไปที่ 20 เขา call มาครับ ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้เขามีอะไรตอนที่เขา call เนี่ยเขาเช็คไพ่ของเขา ผมคิดว่าเขาน่าจะมี diamond ใบหนึ่งนะ ก็หวังว่า diamond จะมาครับ คราวนี้ turn มาเป็น 5 หัวใจครับ ผมก็ยังคิดว่าผมควรจะ aggressive อยู่ ผมก็ bet ไปอีก 40 ครับ เขาก็ call มาอีกครับ คราวนี้ river มาเป็น ace หัวใจครับ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าผมมี best hand แหละ แต่มันอยู่กึ่งกึ่งกลางๆ ระหว่างเราจะเช็คแล้วให้โอกาสเขา bluff หรือว่าเราจะ bet เพื่อ value คราวนี้ถ้าเราคิดว่าเราจะ Bet เพื่อ value เนี่ยเราก็ต้อง target พวก hand ที่เป็นคู่กลางๆ อาจจะเป็นคู่ 7 คู่ 8 คู่ 9 คู่ 10 อะไรประมาณนี้ แต่ว่าคราวนี้ถ้าเราอยากจะเช็คให้เขา bluff เนี่ยเราก็ทำได้เพราะว่าไพ่ที่เป็น ace มามันเหมือนกับไพ่ที่ทำให้เรากลัว สมมุติว่าเรามีoverpair คู่ 10 คู่ jack คู่ queen คู่ king แล้วเราเจอ ace แล้วเราก็กลัวเขาก็อาจจะ bluff มาหาเรานะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเลือกทางเลือกที่ 2 ครับ เช็คไปคราวนี้เขา snap check back กลับมาเพราะว่าเขามี 9 กับ 10 diamond ครับผมเสียดายนิดนึงที่ไม่ได้ value bet ไปครับ hand ต่อไปครับเป็น straddle pot ครับ เราอยู่ที่ button ครับ มี 8 กับ 7 diamond ครับ open ไปที่ 35 ครับ มีคนที่ straddle call มาคนเดียวครับ flop มาเป็น ace jack 7 2 spade ครับ คราวนี้เขาเช็คมาครับ ผมกำลังจะหยิบชิปเป็นชิป 5 กับชิป 25 แต่ว่าผมโยนเข้าไปดันกลายเป็นชิปแดง 2 อันนะครับ bet ไปแค่ 10 ครับผม คราวนี้เขาเลย check raise กลับมาที่ 55 ครับ ผมทำอะไรไม่ได้นะครับ ตรงนี้ถูกบังคับให้โฟเพราะว่าผมคิดว่าผมไม่อยาก call ด้วย bottom pair ด้วย เขาโชว์ queen กับ jack offsuit มาครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าผม bet size ธรรมดาไปเนี่ย action ไม่น่าจะออกมาอย่างนี้ก็misclick ครับผม hand นี้ hand ต่อไปครับ เราอยู่ที่ under the gun ครับ มี king กับ jack spade เอา open ไปที่ 20 มี button call มาก็คือคนที่ straddle ตาที่แล้วนะครับ call มาคนเดียวครับ flop มาเป็น 10 9 3 rainbow ครับ มี spade ใบหนึ่งครับผม ผม bet ไปที่ 20 เขา call มา ผมก็เฮ้ย หรือว่าเขาจะมีอะไรสักอย่างบนบอร์ดนี้นะครับ turn มาเป็น 10 spade ครับ เป็น backdoor flush ของเรา คราวนี้ผมก็คิดว่าผมจะ bet size ใหญ่ ๆ นิดนึง เพราะว่าผมอยากจะ fold พวก 9 fold พวกคู่ต่ำๆที่ต่ำลงมาจาก 9 นะครับ คู่ 8 คู่ 7 อะไรประมาณนี้ bet ไปที่ 65 ครับ เขา call มาผมคิดเลยว่าตรงนี้งานเข้าละ มีสิทธิ์ว่าเขาจะมี 10 หรือว่าเขาอาจจะมี 9 ก็ได้เพราะว่า draw ตรงนี้พอที่จะเป็นไปได้อยู่ แต่ว่าตัวหลักๆที่เราบล็อกคือแจ็คนะครับ มันก็ block draw เยอะเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมีสิทธิ์ที่จะโดน 10 แล้วตรงนี้นะครับ River มาเป็น King หัวใจครับ ไม่แน่ใจว่าเขามีอะไรแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เลยตัดสินใจที่จะเช็คไป เพราะผมคิดว่าถ้าเกิดว่าผม bet ไปเนี่ยยังไงอะไรที่มันเป็น value ที่มันจะ call เราเนี่ยไอ้คู่ต่ำๆเนี่ยมันโฟอยู่แล้ว ถ้าเขาจะ call เนี่ยผมน่าจะโดน call ด้วย10 มากกว่านะครับ แล้วเขาก็ check back กลับมานะครับผมโชว์ไปก็กูดครับ แต่ว่าเขาบอกว่าเขามีคู่ต่ำๆเลย ก็น่าจะเป็นพวกแบบคู่ 4 คู่ 5 อะไรประมาณนี้ครับ ไม่แน่ใจว่าถ้าผม thin value ตรง river เนี่ยไม่รู้ว่าจะถูก call มาหรือเปล่าเหมือนกันนะครับ ก็กึ่งๆ แล้วก็มีความรู้สึกเสียดายนิดนึงที่ไม่ได้ bet ตรง river ครับ hand ต่อไปครับ hijack open มาที่ 15 ครับ คือปกติ hijack เนี่ยเขาจะ open size 20 25 ตลอดไม่รู้ทำไม hand นี้เขาเลือกที่ 15 คราวนี้ผมว่า button เป็นคุณลุง แต่เป็นคุณลุงเป็นคุณลุงโปรลุงเล่นเก่งลุงเล่นเก่งมากนะครับคนนี้เขา three bet มาที่ 65 ครับ ผมคิดเลยว่าลุงน่าจะอยากเล่นกับคนนี้ เพราะว่าคิดว่า hand คนนี้ weak ก็เลยกะว่าจะแบบ isolate ผมมี ace queen หัวใจอยู่ที่ small blind ครับ ก็เลยตัดสินใจ three bet ไปที่ 55 ครับ ก็ทุกๆคน fold ครับผม hand นี้ก็เป็น hand สุดท้ายของเราครับ session นี้เป็น session สั้นๆนะครับ แต่ว่า result ค่อนข้างโอเคครับ บวกมา 600 นะครับ ก็โอเค ตอนนี้เรากลับมาได้ทุกอย่างที่เราเสียไปจาก session ที่โดนไป1,300เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็กลับมาหวังว่าโมเมนตัมมันจะพุ่งขึ้นกลับไปเหมือนเดิม โอเค ถ้าชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอให้ทุกๆคน run good ครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ